สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูกำลังจะเอาลูกนก ที่อยู่ในรังออกนะคะ เพราะว่าโตแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ห่วงขานะคะนี่ มีอยู่2ตัวนะคะ อันนี้ก็คือ เอาตัวที่ จริงๆแล้วมันมีอยู่4ตัวนะคะ คือเอาตัวที่โต ตัวที่1กับตัวที่2ออกไปช่วยพ่อแม่เขาป้อนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่3นะคะนี่ อันนี้ปล่อยให้เขาเลี้ยงเอง2ตัวนะคะ นี่โตขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ห่วงขาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเอาลงไป อันนี้ตัวที่3นี่ตัวที่4น้องเล็ก น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กนี่นะคะ เริ่มจะลืมตาแล้วตัวโตแล้วแต่โตแล้วแต่เพิ่งลืมตานี่นะคะ อันนี้ก็น่าจะใส่ห่วงขาได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ใส่ไปสักพักเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวต้องใส่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยว เราเอา ตัวนี้ไปใส่ห่วงขากันค่ะ ได้ ตาแป้วแววเลยจะหลับอีกอะเนี่ย เดี๋ยวพ่อแม่ป้อนแบบ กินเปี้ย กินเก่งมากต้อง อาหารอย่าให้ขาดนะคะกรงไหนที่เขามีลูก เนี่ยก็จะป้อนแบบ อวบๆอย่างนี้เลยนี่พ่อแม่ป้อนเองนะคะ กรง9เหลืออยู่2อันเหลืออยู่9กับ10นี่นะคะนี่เรากำลัง เตรียมห่วงขาที่จะใส่นะคะ ขาของเราอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพวกนกใหญ่ นี่นะคะใครยังไม่เคยดูนะคะจับ3นิ้ว เหลือนิ้วโป้งไว้นะคะเหลือนิ้วโป้งไว้
รถไปข้างหลัง
เอา นี่ รวบ3นิ้วนะคะ3นิ้วจากด้าน ขวามือนะคะ3นิ้วรวบ3นิ้วก่อนแล้วก็นิ้วโป้งเอาไว้ ด้านหลัง ไขว้ไปด้านหลังปึ๊บปุ๊บแล้วก็ลูดเข้าไปอย่างนี้เลย น่ะเสร็จเรียบร้อยละ ง่ายมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยว ตรงนี้ก็คือ พวกขี้ลงขี้เลื่อยอะไรที่อยู่ในรังนะคะก็เราก็จะทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ส่วนตัวนี้2ตัวนี้เราก็จะเอาไปป้อนต่อค่ะ แต่ตัวนี้ถ้าโตอีก สักหน่อยเราก็จะใส่ห่วงขาเหมือนเจ้าตัวพี่นี่นะคะ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกับไอ้เต้น